สวัสดีครับมื้อนี้มาเบิ่งผักนะครับ ผักปลูกกาไว้นะครับ ผัก สลัดนะครับ มีแบบปลูกแบบบนดินครับไฮโดครับนี่ครับ อันนี้เป็นบนดินครับ ทั้งกาเพาะเมล็ดพันธุ์นะครับดีๆเลยครับ นี่เป็นไฮโดนะครับ หลายนะครับ กินเบิดนี่ก็ขี้เขียวนะครับก็แมงบ่งอีกนะครับอันนี้กินนะครับ เนี่ยครับวิธี การเพาะก็ จังเบิ่งคลิปต่อไปนะครับ เนี่ยเขาก็มาเบิ่งแปลงผักทางในเขานะครับ ว่ามีอย่างเนี้ยครับมาเบิ่งครับ แต่ว่าก็ กินไปเบิดแล้วนะครับล้มเฮียงครับมั่งอันนี้ผมมุนเบิดเบิ่งพุ่นล่ะ พี่สะเบิดครับเบิ่งสะเอ้ยโพยเล็กเอาไว้ <laughs> นี่ครับมาเบิ่งแปลงผักผมนี่เป็นผัก ผักแพรวนะครับ ไปได้กินครับ ซุปหน่อไม้นะครับดึงออกนี่ครับ เป็นน้ำนะครับ นี่ก็มีผัก หลายอย่างครับอันนี้ผักแตงครับปลูกประดับเด่นเลยครับไว้ให้งูเขียวนอนนะครับ อันนี้ก็เป็นผัก ผักใบมนครับ ภาษาภาคกลางเขาเอิ้นว่าหยังวะ ใส่ สาระแหน่นะครับ สาระแหน่สาระแหน่ อันนี้ก็เป็นผักอัน สลัดนะครับ มันจะเริ่มจะแก่แล้วครับมันเริ่มหยองแล้วครับนะครับ อันนี้ก็ห่อกินเพราะได้กินแบบขมๆนะครับ เพื่อใครอยากกินกับลาบงัวขมๆนะครับ ไม่ต้องหาผักกระเดายากครับกินแบบนี้ครับ มีมีหลายชนิดพันธุ์ครับ นี่ครับเป็นอุ้มเลยครับ มึงนี่ล่ะ เบิ้งครับล้ม ตีมาแต่ละเทียครับสะมุนเบิดครับนี่ครับ อันนี้แปลงที่ จำหน่ายออกไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็ได้หลายพารานะครับ นี่ครับซุ้มที่เหลือครับก็ได้ กิน กาแฟทะ ครับมาเบิ้งทางผีครับเดี๋ยวกำลังขยายนะครับ นี่ก็เป็นผัก ต่างๆนะครับ ได้หลายชนิดนะครับที่กาไว้นะครับ มีบักพริก บัก อันนี้ดอกไม้อันนี้นะบักเกียวนะ บักพริกบัก เขือนะครับ เต็มเลยนะครับบักแข้งบักเขียพวงนะครับบักเขียเทศนะครับ นี่ก็มีนะครับ กระตา ปลูกผักนะครับแบบอยู่แบบกระทัดรัดนะครับ ยกได้นะครับ ใครอยากมาซื้อแบบยกแผงอะไรนะครับ ยกอัน ยกยังก่อนยกลัง ตอนต่อไปก็มาเบิ่ง ผักที่ปลูกไว้นะครับ ที่เขากล่าวไว้เมื่อกี้นะครับ แบบบนดินนะครับมาเบิ่งครับ แบบแบบปลูกบนดินนะครับ เบิ่งครับ นี่ครับ ปลูกบนดินก็จะงามขนาดนี้นะครับจักหน่อยเขียวเต็มนี่นะครับ นี่ครับมาเบิ่งไกลๆครับมาเบิ่งไกลๆ ไกลๆครับมาเบิ่งไกลๆครับเฮ้ยตากล้องยังไม่ไกลๆตากล้องมาเบิ่งไกลๆตากล้องมาเบิ่งไกลๆนี่ครับเดี๋ยวมันก็งามครับเดี๋ยวมันก็งาม นี่ก็แปลงคล้ายๆกันนะครับ ที่มันกำลัง งามนะครับ อันนี้ก็แบบคนละพันนะครับ อันนี้เป็น เขียวอ่อนนะครับ อันนี้เป็นเขียวเข้มนะครับ ผมก็จำซื้อไม่ได้ครับ มันหลายชนิดเหลือเกิน นี่ครับ ทางปลูกผักเขานี่ก็ยังอัดแทงครับ ที่ ใส่จาก ที่เกี่ยวเขามาเมื่อกี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเขามาเบิ่ง กามเมล็ดพันธุ์เขาอีกครับ อันนี้บ่แม่นผักนะครับ อันปลูกไว้ถ้าเบิ่งซื่อๆอันดาวเรืองซื่อๆครับ นี่ครับกาเมล็ดพันธุ์เขาครับเบิ่งครับ ที่ปลูกไว้กล้าไว้ถ้าจะมาใส่นี่ครับซื้อ กระตามาใส่นะครับนี่ครับ แล้วก็เอานี่ลงนะครับ แล้วเขาก็จะทำการเพาะปลูกลงในนี้ แต่ยักประมาณ เดือนมั้วะ ประมาณ สามสิบมื้อ สี่สิบห้ามื้อนะครับ เขาก็จะเก็บขายแล้วเขาก็ไปโพสต์ลงนั่นนี่ไว้คนก็สิมาซื้อโอ้สมัครก็บ่ได้โพสต์นะครับ เขาเจ้าขี่รถไกลนี่ครับเบิ่งถนนหาบ้านนะครับ ขี่ไกลไปไกลมาครับเขาเจ้าเห็นนะครับ ว่า โอ้ บักนี่มัน มันเฮ็ดอิหยังไว้เฮ็ดเทือบสโตอิหยังไว้อีกนะเขาเจ้าเอิ้นกระซุ่มเนาะมันเฮ็ดกระซุ่มหยังไว้นะเขาเจ้าก็จอดแวะเบิ่งเขาเจ้าก็เลยมาซื้ออุดหนุนไป ได้หลายครับ ซื้อซื้อถูกแต่ว่าได้หลายเขาเจ้าก็เลยมาซื้อมันก็เลย บ่ค่อยได้กินครับกินแล้วก็เฮ็ดให้เขาแข็งแรงครับ แล้วก็ออกกำลังกายหลายๆครับเขาก็เฮ็ดให้เขาแข็งแรงครับ สำหรับมื้อนี้ก็ เมื่อยนะครับเพิ่งมาแต่ออกกำลังกายนะครับ นี่ครับ เย้นี่ครับไทยบ้านไกลไปไกลมาเขาก็เห็นผมนะครับนี่ครับนี่ครับ เย้ นี่ครับ ตอนนี้ก็ มาเบิ่งผัก ก่อนจะลาจากไปครับเขาก็มาเบิ่ง บรรยากาศสตูผักของผมนะครับ นี่ครับนี่ก็เป็นผักงามๆนะครับ ที่เขาจะทำการลงนะครับ นี่ จักหน่อยนี่มันงามกว่านี้ด้วยครับ นี่ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ คลิปนี้ก็ ขอลาไปสัปนี้นะครับคลิปต่อไปมาเบิ่งกันเพาะปลูกผักของเรานะครับ ว่าเราสิปลูกยังไงนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เย้